Action ใหม่
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ชาว Thai Streetfood ทุกคนนะครับ ช่อง Happy'N นะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมผักกันอยู่นะครับ นี่คือผักเพิ่งมาส่งตอน
5 โมง
5 โมงนี่เองนะครับ มาส่งช้ามากนะ แต่ละวันช่วงนี้นะครับ สงสัยเป็นเพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ก็เลยส่งผักช้าวันนี้ผักมาเกือบ5 โมง ตอนนี้เรากำลังเตรียมผักนะครับ เป็นบรอกโคลีนะครับ เราเอามาหั่นแบบนี้นะครับ
มีเบิร์ดก็ต้องมี
<laughs> อันนี้เราเอามาหั่นเตรียมไว้นะครับสำหรับตอนเย็นแล้วก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับ
มีเบอร์แล้วก็มีชาแข็ง มันใส่
บรอกโคลีนี่เราจะใช้ทั้งหัวเลยนะครับ
แต่มันเป็นแก้วเดิมแล้วนี่ ใช่ไหมแก้วใสปะ
นี่ครับเราจะแกะ
เออใส่
ไม่ของพี่เจี๊ยบเอาวะ
ดอกเป็นแบบนี้นะครับหัวมันนะครับ
รู้ไหมล่ะ
ไม่น่าใช่
ส่วนก้านมันนะครับ เราจะเก็บไว้
อยากนางเปล่าอะไรมันหวานนะ
ใช้นะครับเราก็ปาดข้างนอกออก
เออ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 
ตาย
ปาดก้านมันออกนะครับเราก็ใช้เฉพาะข้างในมันเพราะว่า
น้ำตาลขึ้น ฉันจะเป็นเบาหวานก็เพราะเธออุ้ยมีดอกใหม่ด้วยเหรอ
ก้านมันเนี่ยเราใช้ไว้สำหรับ
มีดอก
ทำ
ผัด
ใหม่แล้วเหรอ
หมูกรอบหมูกรอบครับ
อะไรนะ ผัดคะน้าหมูกรอบได้นะครับ ใส่ลงไปจะทำให้ก้านมันกรอบอยู่แล้วนะครับ เราก็ปาด เราก็ปอกเปลือกมันทิ้งนะครับไอ้ที่เป็นก้านมันเนี่ยเพราะมันแข็งนะครับ เราก็ ปอกทิ้งไปนะเหลือไว้แต่ข้างในนะตรงก้านมันตรงไหนข้างในตรงกลาง นี่เชฟเขา นะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ
ที่แต่ยังไม่ได้เข้าน้ำเลย
ปาดทิ้งไปนะ
เขา น้อยลงปะวะแก้วแบบนี้
ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
ก้านมันจะแข็งนะครับ แต่ว่าเราใช้สำหรับเราถ้าเป็นเราเราก็กินได้นะครับ แต่คือเราทำขายก็ปาดทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องเสียดาย แต่เราใช้ไอ้ตรงกลางมันครับ แกนมันนะครับ มันจะกรอบนะครับ มันเหมือนก้านคะน้าเลยนะครับเอาไปแช่เย็นแล้วก็
แต่ไม่ได้กินมาหลายวันนะ กินทุกวัน
ทานกับหมูมะนาวนี่อร่อยเลยนะ ทำหมูมะนาวทำกุ้งมะนาวกุ้งแช่น้ำปลาแล้วกินกับก้านนี่อร่อยเลยนะครับ กรอบเลยนะครับ เอาไปแช่น้ำแข็งซะหน่อยนะ อร่อยเลยเหมือนก้านคะน้าเลยนะครับ
ขาดูใส่ในตู้เย็นนี่อันหนึ่งนะ
นี่ครับเราจะไม่ทิ้งนะครับ
ครับ
เราจะใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวคราวนี้เราทำอันนู้นก่อน
อะไรอ่ะ
ได้ไงปอง
เดี๋ยวมันมีอันหนึ่งกับบองเข้าอัน
อืม
เมื่อกี้เพิ่งเสร็จหั่นปาปริก้าไปนะครับ เพิ่งเสร็จแล้วไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ตอนทำปาปริก้านะครับ อันนี้ก็การทำคะน้านะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาใส่ในถุงไว้อย่างนี้นะครับ ใส่รวมกันไว้ในถุงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นผักไว้นะ
โอ้โห
อ่ะ ฉันชอบ
น้ำหน้าหน้า
หน้าหน้า จ้าเยอะแล้วหรอ
อันนี้นะครับกำลังทำแกงแดงไก่นะครับ เราก็ใส่ผักเท่านี้นะครับ มีบวบนะ มีถั่วฝักยาวนะ มีปาปริก้า มีแครอทนะครับ ใส่เข้าไป แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นราดพริกนะครับ ตอนนี้เชฟกำลังจะทำราดพริกนะครับ ก็คือผัดพริกนั่นแหละครับ ผัดพริก เชฟใส่พริกกระเทียมลงไปนะครับ เอาลงไปคั่วก่อนนะครับ แล้วเชฟก็ใส่ผักลงไปนะครับ ก็มีหอมหัวใหญ่ มีแครอท ปาปริก้านะ มีถั่วนะครับ ฝักยาว ใส่บวบลงไปด้วยนะ แล้วก็ผัดไปเดี๋ยวเชฟปรุงนะครับ อันนี้เป็นน้ำซอสที่เชฟเขาปรุงแล้วนะครับ เป็นซอสพริกนะครับ ก็ใส่ส่วนผสมลงไปนะครับ มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะ มีซอสพริกนะ ใส่เข้าไป ปรุงรสนะครับ ใส่เกลือน้ำตาลลงไปด้วยนะ ออก เค็มๆหวานๆนะครับ มีเผ็ดมีเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือเมนูราดพริกของเรานะ ตามด้วยใบบาซิลิคุมนะครับ ใส่ลงไป เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะ นี่เราก็ตักใส่จานนะ ให้ลูกค้ากินนี่นะครับ 2 จานนี้ หอมมากเลยนะครับเพื่อนๆ อยากให้ได้กลิ่น อันนี้ก็เป็นแกงแดงของเรานะ ธรรมดา มีมะเขือเปราะด้วยนะครับ เราใส่มะเขือเปราะลงไปด้วยนะครับ แกงแดงของเรา อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยเสร็จพิธีนะ พร้อมเสิร์ฟนะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟของจานนี้ นี่คือผัดไทยไก่ของเรานะครับ เอาเส้นลงไปผัดก่อนนะครับ กับไข่นะ แล้วเชฟจะใส่ตามไปด้วยนะครับ น้ำซอสผัดไทยนะครับ ผัดไทยเวลาผัดเส้นผัดไทยนี้ก็เพื่อนๆต้องผัดให้มันแห้งหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะแฉะนะ พยายามผัดให้เส้นมันแห้งนะครับมันจะได้ดูน่ากินมันจะได้ไม่แฉะนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ พอเส้นแห้งแล้วเราก็ ยกลงไปใส่ในกล่องเลยนะครับตักใส่ในกล่อง
ใส่อะไรอะใส่กระเทียมเหรอ
อันนี้เป็นกลับบ้านนะครับ
42เหรอ เอออะไรวะแครอทหอมบวบบรอกโคลีเห็ด
เสร็จแล้วนะครับผัดคะน้าหมูกรอบของเรานะครับตักใส่กล่องให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้เป็นชุดห่อกลับบ้านนะครับชุดใหญ่เลย
ต้มยำเนี่ยต้มยำใช่ไหม
ต้มยำ
อันนี้มัสมั่นมัสมั่นมัสมั่นจ้ะ
มัน
มัสมั่นไก่ ใส่นะครับ น้ำกะทิลงไปนะครับ ที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ไป3ช้อนนะครับตามด้วยพริกแกงนะครับช้อนครึ่งนะใส่ลงไป ต้มยำกุ้งของเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ผักโรยหน้าลงไปนะครับ
ฟาง เรา มา มะนาวมาแล้ว ใส่เลย กินได้มันจะได้
มันกันเลย
มันโทรมาด่าเลยนะมันเขียนโทรมาเขียนมาด่าเลยนะ ดูปริมาณด้วย พลาดไม่ได้เลยนะอีฟรันโดเนี่ย
มาเป็นอย่างนี้ทุกคนคนไหนมาจากพริกไทยเป็นอย่างนี้คน
เออ
แรกๆอ่ะแรกๆเบอร์ก็มาอย่างเงี้ยไม่กล้าหยิบ
ไม่กล้าหยิบไง
อย่านะอย่าใส่5ชิ้นนะโดนด่าตายเลยนะ ใส่ไปตามความเหมาะสมของ9ออยเลยจ้ะ
นี่น้ำมันกระเทียมนะครับ หอม
เรียบร้อยนะครับ ผัดกระเทียมเนื้อของเรา
ตัวเยอะเกินไปละ
ไม่ได้อย่าห้ามใส่5ชิ้นเลยเดี๋ยวโดนด่าอีลิฟานโดด่าเลยนะเขียนด่าเลยนะ
กระเทียม
อันนี้กระเทียมขอกระเทียมโรยหน้าหน่อยจ้า
เจียวเพิ่งเจียวใหม่ๆเมื่อเช้าเลยจ้า
ย่าหอมหอมจ้า เรียบร้อยนะครับ หอมหอมอร่อยนะ เรามาตามด้วยนี่นะครับชานมนะครับวันโซ่นะครับเป็นชานมไข่มุกไต้หวันนะครับ ช่วงนี้มาทุกวันเลยนะชาไข่มุก ดื่มทุกวันนะวันละกล่องวันละแก้ว2แก้วนะครับน้ำตาลจะขึ้นแล้วนะครับจะเป็นเบาหวานแล้วนะครับ อร่อยนะครับแต่ว่าเราไม่เอาน้ำตาลแต่ก็ยังหวานอยู่ดีนะครับอันนี้คือแก้วละ5 ยูโรนะครับ นี่ครับยี่ห้อวันโซ่นะครับ อร่อยนะครับ ของไต้หวันครับเขาทำขายมีขายแล้วนะครับที่เยอรมันฮิตกันมากเลยนะครับ นี่ครับ รสชาติอร่อยนะครับใช้ได้เลยอร่อยนะครับซื้อกันทุกวันนะ มาทุกวันเลยชาเนี่ยครับ
แต่ว่าใส่ใบมะกรูด
กุ้ง3
หาหลัง หาต่อหรือไม่ต้องหา
หาเลยล่ะ กี่ตัวปะ
3 3
สามสาม ถามอะไรอ่ะ
ถามว่าแล้วเชฟเสื้อดำไปไหนแล้วเราก็เลยบอกว่าอ๋อเขาย้ายไปทำร้านใหญ่
ผู้หญิงใช่ไหม
เชฟเสื้อดำนะครับก๊อฟนะครับเขาไปเขาย้ายไปทำร้านใหญ่นะครับ
ที่นี่เหลือเชฟอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ย
ก็ได้ ซื้อกับผู้ช่วย
ก็เปลี่ยนสลับกันไปสลับกันมานะครับเดี๋ยวคนนั้นมาคนนี้ไปนะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะ
เอา
มะนาว
มะนาว
นี่หน้าตา ของต้มยำอะไรวะต้มยำไก่นะครับ แล้วก็ต้มข่ากุ้งนะครับ เรียบร้อย
สลับกันไปหมด ต้มข่าไก่ต้มยำกุ้ง
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรสลับกันก็เหมือนกันแหละ
เอาต้มยำกุ้งนะครับกับต้มข่าไก่นะพูดผิดนะพูดสลับกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เผื่อใครชอบเผ็ด
นี่ หน้าตาต้มข่าเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ
Bitte schön.
ไปไม่ถูกเลยอะป่ะบอก
ออเดอร์มาใหม่อีกแล้วนะครับ
มีแต่ผัดไทยครับ
มีแต่ผัดไทยนะตอนนี้ก็เป็นผัดไทยผักนะครับ เชฟเรากำลังทำผัดไทยผักอยู่นะครับ สีสันน่ากินนะครับผัดไทยขายดีมากเลยนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
แกงเขียวหวาน
อันนั้น
เขียวหวาน
ต่อไปก็แกงเขียวหวานนะครับเต้าหู้นะ
เต้าหู้ อันนี้ก็
หวานแดงได้
เส้นผัดไทยนี้นะครับผัดให้เราแช่น้ำก่อนนะครับแช่ทิ้งไว้แล้วก็
พะแนงพะแนงไม่ได้ พะแนง
เอามาพักให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ
ทำต่อ
เสร็จแล้วเวลาเอามาลงทอดเอามาลงผัดเนี่ย
ถั่ว ก้าแครอท
เราจะใช้เส้นแห้งเส้นที่เราแช่น้ำทิ้งไว้เอามาผัดนะครับ แล้วผัดให้มันแห้งนะครับอย่าให้มันแฉะเพราะว่าเดี๋ยวแฉะแล้วมันจะดูไม่น่ากินนะครับ แล้วเส้นมันจะขาดยุ่ยไปเลยนะครับคือเราต้องผัดให้มันแห้งๆนะครับ
นี่หวานอันนี้พะแนง จ้า
กระทะนั้นนะครับเชฟกำลังทำแกงเขียวหวานอยู่นะครับ เห็นไหมครับเส้นผัดไทยเรา จะแห้งนะครับ แห้งได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าจะอร่อยนะครับถ้าแฉะแล้วมัน
ถั่ว
จะไม่น่ากินนะครับ
เจ้า ถั่ว
เส้นทุกอย่างต้องแช่น้ำก่อนนะครับไม่ใช่ว่าแกะออกมาจากซองแล้วเอามาผัดนะครับถ้างั้นไม่สุกนะครับ
เจ้าแล้วน้ำมัน หอมใส่แล้ว
แข็งเป๊กเลยนะครับใช้ไม่ได้กินไม่ได้ทิ้งอย่างเดียวนะครับ
เต้าหู้เหมือนกันเนอะ
ใช่
ดูลีลาการตักนะไม่ธรรมดานะครับ คนปกติธรรมดานี่แค่จะตักใส่กล่องก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เชฟทองแดงเรานี่ไม่ธรรมดาเป็นคนไม่ปกตินะเป็นคนไม่ธรรมดานะต้องตักลีลาไม่เหมือนใครนะ
เหมือนด่าเลยปะ
กับข้าวถึงจะอร่อยนะ
เหมือนด่าเลยปะ
ขึ้นอยู่กับลีลาการตักด้วยนะตักเฉยๆนี่กับข้าว
ครับอันนี้พะแนงครับพะแนงเต้าหู้ครับ
อันนี้พะแนงนะครับผัดพะแนงเต้าหู้นะครับ
ครับ อันนี้หวาน
อันนั้นแกงเขียวหวานนะครับ
ครับหวานใจ
ผัดพะแนงเราก็จะใช้ถั่วด้วยนะครับถั่วลิสงบดนะครับโรยหน้าลงไปด้วยนะครับ
ครับ นี่หวานเสร็จแล้วจ้าเพื่อความอร่อย
อันนี้แกงเขียวหวานเรานะครับเสร็จเรียบร้อย
อร่อยอร่อย
อันนี้เหินไม่ได้นะครับลีลาอันนี้ต้องเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหกนะ
โอ้ยหอมใหญ่
อันนี้ต้อง เบาๆเบรกๆไว้นะครับไม่งั้นนี้เหินอีกนะ เดี๋ยวกระจายเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับแกงเขียวหวานเรา เวลาแกงนะครับไม่ต้องแกงนานมากนะครับแค่ว่าให้มันเดือดก็พอนะครับให้น้ำกะทิเดือด เป็นอันใช้ได้นะครับเราก็ยกลงเลยนะครับตักใส่กล่องนะครับ
เจี๊ยบเนี่ยอะไรสมันเหรอเจี๊ยบ
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเอาไปกินที่บ้านเนี่ย
เอาลูกหัวปะ
อ๋อ
มันจะเละพอดีนะ
ลูกเต้าหู้อะ
โอ้โห
โอเค
อย่าผัดอย่าแกงนานนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว
ไอ้นี่กับข้าวผมนะ ไอ้เนี่ยเหรอ
แล้วก็มีลูลูนะครับ
ถ้ากินที่ร้านเราค่อยใช้เวลาหน่อยนึงนะครับ
อะไรอ่ะ นี่ก็ปาปริก้าเลยนี่ด้วยป่ะ
เดี๋ยวผักไม่สุกนะ
อันนี้เป็นผัดพริกแกงลูลูนะครับก็คือแกงมัสมั่นนะครับ ที่เชฟใส่นั้นคือน้ำตาลนะครับไม่ใช่เกลือนะ
ข้าวคลุก
กล้าถั่ว
เราต้องตัดหวานด้วยนะครับไม่งั้นมันจะออกเค็มอย่างเดียวนะ
เขาก็แกงเขา
เพราะว่าพริกแกงเราเค็มแล้วนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะครับเวลาผัดเวลาเนี่ยครับทำแห้งนะครับ
Dankeschön.
อันนี้เชฟก็ใส่ เครื่องลงไปนะ
อันนี้พันแนง
อันนี้พะแนงเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดู นี่หน้าตาพะแนงเรานะครับ
นี่จะกินมันเลยไหมล่ะ
อะไรนะ
ไม่เละหรอ
หมายถึงว่า
ลองที่กินมา
ไม่เละไม่เละอร่อยเลย confirm อร่อยไม่เละ
อันนี้อะไรกะเพราเหรอ
อ๋อคลุกข้าวป๋า
ข้าวคลุกข้าวโอเค นี่
น้ำหยด
ล่า
ลูลู
ผัดพริกแกงลูลูนะครับ
เต้าหู้ แล้วก็นั่นแหละ
เรียบร้อยนะครับ
ข้าวคลุก
มัสมั่นแห้งนั่นเองนะครับ
ข้าวเนาะ
เมนูต่อไปนะครับเป็น
อันนี้ ข้าวคลุกครับ
ข้าวกะเพราคลุกข้าวนะครับผัดกะเพราผัดข้าวเอ้ยผัดกะเพราคลุกข้าวนะครับ ได้แล้วป่ะนะ
ได้
กินเลย นี่ครับ ผัดกะเพราคลุกข้าวเราจะใส่ไข่ลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะ เชฟเขาจะใส่ไข่ลงไปด้วยนะ1ฟองตามด้วย อะไรอะ พริกป่นนะเอ้ยตามด้วยพริกนะครับ
เบิร์ดขอข้าวด้วยเนี่ย
พริกกระเทียมนะครับใส่ลงไป
เทมาเลยพี่เจ๊
สวยงาม นี่เรารู้นะ
ลูลูเสร็จแล้วนะครับผัดมัสมั่นแห้งเรานะครับเรามาต่อกันด้วยอันนี้นะครับ กะเพราคลุกข้าวนะ ก็คือผัดกะเพรานั่นเองนะครับแต่เราเอาข้าวลงไปคลุกนะ เป็นกะเพราเต้าหู้นะครับอันนี้ ตอนนี้เชฟกำลังปรุงนะครับ รสดีเกลือน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปนะครับ อันนี้เชฟเขาจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนึงนะ
เนี่ยค่ะ
แล้ว
แล้วตามด้วยใบบาซิลิคุมนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกะเพราคลุกข้าวเรานะ
ที่นี่เหรอกลับบ้าน
กลับบ้านค่ะ ผมค่ะ
อะไรอ่ะ
กะเพราเนื้อสองที่พอเอ้ยพี่เจี๊ยบ
กะเพราเนื้อสับด้วยนะพี่เจี๊ยบ
น้อง
เขียวหวานจะเป็ดย่างเนาะ
ยะ